คฤหาสน์หรู หกสิบ ล้าน ณเดชน์ก่อนยอมรับเรื่องเรือนหอ หลังมีข่าวลือออกมาว่ามีคู่รักดังซุ่มปลูกเรือนหอมูลค่า หกสิบ ล้าน โดยบอกไปว่าฝ่ายชายเป็นพระเอกดังเบอร์ต้นๆที่รักแฟนมาก ส่วนฝ่ายหญิงหวานแบ๊ว แถมยังขึ้นแท่นผู้หญิงหน้าสวยของโลก ทำหลายคนต่างพากันสงสัย และแห่เดากันมากมาย ส่วนในที่สุดหวยมาออกที่คู่รักดังอย่างณเดชน์ คุกิมิยะ กับแฟนสาวญาญ่าอุรัสยา ล่าสุดทางผู้จัดการของหนุ่มณเดชน์ได้เผยกับทางวันบันเทิงว่าจริงๆบ้านหลังดังกล่าวณเดชน์ได้ปลูกมากว่า สอง ปีแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ เนื่องด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้น รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบทำให้ต้องใช้เวลา ส่วนข่าวลือเรื่องเรือนหอมีก่อนหน้านี้แล้ว และบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ณเดชน์ตั้งใจจะปลูกเพื่อเป็นบ้านของครอบครัว ซึ่งบ้านหลังนี้ณเดชน์ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งการเลือกที่ดินเอง วางแบบบ้านที่เจ้าตัวจัดการเองทุกอย่าง เพราะณเดชน์อยากให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ครอบครัวจะอยู่ตลอดไป ส่วนในเรื่องของงบประมาณ เท่าที่รู้จักที่ประเมินราคาคือทะลุ สิบห้า ล้านบาทไปแล้ว แต่ไม่ถึง หกสิบ ล้านบาท ตามที่เป็นข่าว ส่วนจะเรียกว่าเรือนหอได้ไหม ทางผู้จัดการบอกว่าณเดชน์ขอเรียกว่าเป็นบ้านของครอบครัว ซึ่งน้องญาญ่าเองก็ได้รับรู้เรื่องบ้านหลังนี้ และล่าสุดณเดชน์ภูมิใจ บ้านใหม่ใกล้เสร็จแล้ว หลังใหญ่อลังการอากาศดีเวอร์ อีกหนึ่งความภูมิใจของพระเอกซุปตาสุดหล่อณเดชน์ คุกิมิยะ กับการทุ่มเทตั้งใจทำงาน เพื่อนำตังก้อนโตมาสร้างบ้านหลังใหญ่ไว้อยู่กับครอบครัว และตอนนี้ก็คืบหน้าไปมากแล้ว ซึ่งหากมีเวลาว่างพระเอกหนุ่มก็จะควงแขนคุณแม่แก้วไปดูบ้านอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดหนุ่มณเดชน์ก็ได้ควงแขนแม่แก้วไปอัปเดตดูบ้านหลังใหม่ พร้อมเผยให้เห็นบ้านแบบชัดๆ ดูใหญ่อลังการน่าอยู่ทุกซอกทุกมุม โดยระบุแคปชั่นสุดตื่นเต้นว่าใกล้ละเด้อบ้านใหม่ลมเย็นกว่าเดิม ขณะที่แม่แก้วก็ได้โพสต์ภาพเช่นเดียวกัน พร้อมบอกเล่าอาการของบุตรชายว่าวันมงคลชวนแม่ไปเก็บภาพคงดีใจเพราะใกล้ความจริงแล้วคลิกคลิกแต่ล่าสุดณเดชน์ยังเผยอีกว่าเล็งสร้างเรือนหอตามใจญาญ่าโดยคงต้องหาที่ก่อนว่าจะสร้างโซนไหนดี ยอมรับมีคุยแชร์ไอเดียเรือนหอกันอยู่บ้าง เพราะต้องแชร์กันว่าอยากได้แบบไหน อยากได้ฟังก์ชันอะไร แต่เท่าที่คุยกับญาญ่าบอกขอแค่สวนก็โอเคแล้วเหมือนเป็นภาพฝันที่คิดมาเรื่อยๆ ก่อนจะสร้างจริงๆ คงต้องแชร์กันเป็นเรื่องเป็นราว แต่ก็โชคดีที่มีประสบการณ์ในการสร้างบ้านให้คุณแม่